เต็นท์ก็กว้างขวาง พระเณรก็มานั่งฉัน ปานะปนมัตกัน <coughs> งานก็ สม เหตุสมผลกับหลวงปู่ใหญ่อยู่หรอก การเผาศพของท่านก็เรียบง่ายเมรุก็เรียบง่าย และรอบดึกนะสวดมนต์กัน เมื่อวานเทศหลวงปู่อินถวาย หลวงพ่อกันหาท่านก็ไม่เทศน์ให้พระเทศแทน แล้วก็ พิธี เผาศพจริงของท่าน ท่านหลวงปู่หลวงพ่อบุญมีธรรมรโต เป็นคนจุดไฟเผาแล้วก็หลวงพ่อกันหา จากนั้นก็ท่านอาจารย์สามดงเทศ ต่อจากนั้นก็มีกิจกรรมของวัดเรา ตานีร้องสพัญญะถวาย แล้วก็ต่อด้วย เราก็ไปนำสวด สวดมหาสมยสูตร ธรรมจักรกับปวัตตนสูตรอนัตตลักขณสูตรอนิจจปริยยสูตร ธรรมนิยามสูตร ยังมีปฏิจจสมุปบาท มีนะโมเมมี แผ่เมตตา อิมินาปุญญกัมเมนะ จากนั้นท่านเจ้าคุณท่านก็ให้นั่งสมาธิ แล้วก็ต่อด้วยสวด อิติปิโสภควา อันนี้ก็กว่าจะกลับสวดตั้งแต่สี่ทุ่มห้าทุ่มหกทุ่ม นะสวดถวายสองชั่วโมง แล้วเดินทางกลับ และถือว่างานหลวงปู่ใหญ่ ลูกศิษย์ลูกหาชาวภูผาของเราก็ได้ไปร่วมการร่วมงาน ตั้งโรงทานถวายทาน ช่วยจัดช่วยแจง แล้วก็ไปร่วมบุญ บารมีกับท่าน ท่านผู้ล่วงลับไป ซึ่งเป็นรัตตัญญูคือตั้งเก้าสิบหกปีสามเดือนยี่สิบสี่วัน เจ็ดสิบห้าพรรษานะ ท่านนับบวชเณรด้วยก็ ไม่ใช่น้อยๆนะ เฉพาะบวชอยู่นั่นก็แปดสิบปีแล้วทั้งนับเณรด้วย ท่านก็ปั้นพระปั้นเณรมาเยอะ เมื่อวานนี้เราคุยกับด็อกเตอร์วัฒนยู ด็อกเตอร์วัฒนยู พูดถึง บุคคลที่ท่านปั้นมาจะเป็นด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์มาวิเชียร ใครต่อใครก็ ท่านปั้นมาท่าน ชอบเลี้ยงเณร ท่านผู้ใหญ่ท่านชอบเลี้ยงเณร เอาเณรมาศึกษาเอาเณรมา เอาเณรมาศึกษาเอาเณรมาสอน เอาเณรมา ฝึกเอามาหัด จนกระทั่ง สำเร็จการศึกษาปริญญาตรีโทเอก ปริญญาธรรมสูงสูง เป็นปริญญาธรรมสูงสูงไปจากวัดสุทธจินดา ท่านสร้างสำนักของท่าน จนกลายเป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์ที่นั่น ฝีมือหลวงปู่ใหญ่ทั้งนั้น อัธยาศัยท่านดีดี เรียบร้อยนั่งตัวตรง รูปร่างเล็กๆเสียงแหลมๆ ใครไปหาท่านก็ไปที่สำนักงานน่ะเจอท่านเลย กุฏิท่านก็หลังไม่ได้โตนะ กุฏิแบบสมัยเก่า ท่านสมถะนับว่าเป็น พระเถระผู้ใหญ่ที่สมถะมาก เข้าถึงง่ายนิมนต์ง่าย จิตใจกว้างขวาง ชอบสวดมนต์ท่านชอบสวดมนต์ทำวัด เมื่อคืนนี้ก็เลยสวดถวายท่าน พวกเราก็ได้สวดถวายท่าน ในงานตั้งแต่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามหรือก่อนหน้านั้นตั้งแต่วันท่านสิ้น เราก็ได้ถวายโลงเย็นก็ได้ใช้จนกระทั่งสุดท้ายของท่าน ที่เราไปเอาศพออกจากโลงนั่นแหละ มองดูโลงเย็นที่เราซื้อถวาย ร่วมบุญร่วมกุศลกันกับทุกๆท่าน ก็น่าว่าเราได้ร่วมบุญร่วมกุศล จตุปัจจัยญาติโยมโอนมาก็เอาไปถวายให้หมดแล้ว ถวายสองครั้งวันก่อนพี่จันไม่ถวาย เมื่อวานนี้พี่จันก็ฝากเราเราก็ถวายท่านเจ้าคุณวินัยโมลี นะว่าได้ทำบุญทำทาน ถือศีลปฏิบัติธรรมในงาน ศพของท่าน ก็นับว่าพวกเราได้ทำความดีกัน มากอย่างหลายประการได้ไปฟังเทศน์ฟังธรรมครูบาอาจารย์ จากที่นั่นที่นี่ท่านมาแสดงธรรม เราก็ได้ไปฟังธรรม ครูบาอาจารย์ทั้งหลายมาก็ได้ ไปพบปะครูบาอาจารย์หลวงพ่อบุญมีเขาเขาเข้าไปกราบท่าน ท่านก็บอกไม่ค่อยสบาย ไปผ่าตัดมาสองครั้งท่านก็อุตส่าห์มา เพราะว่าหลวงปู่ใหญ่เป็น พระอุปัชฌาย์ของท่าน นี่ก็นับว่าพวกเราได้ไปเผาศพพระ ที่มีอายุพรรษา ทันสมัยหลวงปู่มั่น ทันสมัยหลวงปู่สิงห์หลวงปู่ฟั่นหลวงปู่เทศ หลวงปู่อ่อน ทันครูบาอาจารย์ทั้งหมดที่มาอยู่วัดป่าสารวัน เพราะท่านเป็นพระที่ เรียนหนังสือเป็นมหาเปรียญตั้งแต่เป็นสมณเณร คือได้ดิบได้ดีตั้งแต่เป็นเณรแล้วว่างั้นเถอะเป็นสมณเณรเปรียญ เปรียญธรรมสี่ประโยค ท่านเกิดสิบหกมิถุนาสองสี่หกเจ็ด บวช วิสาขบูชาสองสี่แปดหนึ่ง สองสี่แปดสองท่านก็มาอยู่วัดสุทธจินดา สองสี่แปดสามท่านก็ บวชจากเณรวัดบ้านเป็นเณรวัดสายธรรมยุทธ์ จากนั้นสองสี่แปดเก้าท่านก็บวชพระ ก็แสดงว่าท่านเห็นหมดในวงกรรมฐานวงครูบาอาจารย์ พอท่านบวชเนี่ยหลวงปู่มั่นก็ยังมีชีวิตอยู่อยู่เลย หลวงปู่มั่นก็สิ้นสิบเอ็ดพฤศจิกาสองสี่เก้าสอง หลวงปู่ใหญ่นี่ทันหมดเลยนะ ทันยุคสมัยนั้น ทันยุคครูบาอาจารย์ทันยุคกรรมฐานทันยุค สร้างวัดป่าสารวัน ทันยุคหลวงปู่สิงห์อยู่วัดป่าสารวัน ทันยุคหลวงปู่ฟั่นมาอยู่วัดป่าสัทธารวม หลวงปู่ใหญ่เนี่ย ท่านทันหมดได้เห็นหมดได้คุยหมดสนทนาหมด กับครูบาอาจารย์ฝ่ายกรรมฐานนี้ <coughs> ท่านจึงดูเป็นพระ ที่เป็นเจ้าคุณที่เป็นกรรมฐาน เข้าหาครูบาอาจารย์ก็น่าว่า ปฏิปทาของท่านเป็นแบบเรียบๆไม่หวือหวา ยศถาบรรดาศักดิ์ของท่านก็เรียบๆเรื่อยมา ชีวิตของท่านก็เรียบๆสมกับท่านเข้าหาครูบาอาจารย์กรรมฐาน ไม่โอ้ไม่อวดไม่อะไรต่อมีอะไรไม่มี รักษา ข้อวัดปฏิบัติ สร้างวัด สุดเม็ดสุทธจินดานี่มาอย่าง ดีเจริญรุ่งเรืองตึกเบิ่มเลยนะตึก ตึกการศึกษาของมหามกุฏราชวิทยาลัย แล้วก็พัฒนาภายในวัด และงานศพของท่านก็ถือโอกาสพัฒนาวัด ซ่อมแซมโบสถ์อุโบสถ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมาเป็นงานศพของท่าน ก็แปลว่าศาลาทุกศาลา โบสถ์อะไรถูกจัดซ่อมแซม ให้ดีหมดในอาศัยบารมีงานศพของท่าน ก็เรียบร้อย จนกระทั่งถึงเผา นี่เราก็ได้ลูกศิษย์ลูกหาไปตั้งโรงทาน ขนไปจากบ้านเราบ้างอะไรบ้างเพิ่มเติมบ้าง นะได้ ทำสิ่งที่ดีงาม มากอย่างหลายประการ ได้ทำสิ่งที่ควรทำ ไม่ใช่น้อยๆก็นับว่าเป็นประโยชน์เอาเสียมาก นะก็อย่างได้ ท้ายสุด ปัจ มัชฌิมยามเชื่อมปัจฉิมยามเมื่อคืนนี้ก็ได้สวด มหาสมัยสูตร เราก็นำสวดเอง ธรรมจักร อันกัปปวัตนสูตรอนัตตลักขณสูตรอทิจจปริยายสูตร ธรรมนิยามสูตร และอีกบทอื่นๆเสริมเติมไป จนถึงมาเออสมควรก็ได้เลิกมา อย่างนี้ก็ ถือว่าเราได้ ถวายความเคารพนะ ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจจริงๆแล้วเราก็ยังจะทำแถบเสียง ประวัติหลวงปู่ใหญ่พระศาสนโสพล ลงใน YouTube ใครอยากจะฟัง เรื่องราว ใครอยากได้ความรู้ความเข้าใจ เพียงแต่ประวัติขาดอยู่นิดหนึ่งคือความเชื่อมกับพระกรรมฐาน ส่วนมากจะเป็นไปทาง ฝ่ายปริยัติและก็ เรื่องสมณศักดิ์ของท่าน เป็นส่วนมาก เพราะว่า พระที่ท่านทำท่านก็ชำนาญ เรื่องสมณศักดิ์เรื่อง การปกครอง ท่านไม่ได้ชำนาญเรื่องกรรมฐาน ก็เลยไม่ได้เชื่อมโยงไปถึงหลวงปู่มั่นหลวงปู่สิงห์กันตยาคโม ซึ่งหลวงปู่ใหญ่นี่รับใช้หลวงปู่สิงห์ รับใช้หลวงปู่ฟั่นหลวงปู่เทศ รับใช้พ่อแม่ครูอาจารย์หลวงตา ตอนท่านเป็นเณรหลวงตาก็เป็นพระ ท่านก็ได้ใช้กัน รู้จักกัน ตอนท่านไปหาหลวงตาที่วัดป่าบ้านตาหลวงตาก็เรียกเลย <coughs> เป็นเณร รับใช้ พระนะจนกระทั่งท่าน เติบใหญ่ขึ้นมาด้วยการศึกษาด้วยหน้าที่ ก็เลยเป็นพระเป็นหลวงปู่ใหญ่ประจำเมืองโคราชใครๆก็รู้จัก ในวัตปฏิบัติของท่าน นี่ก็นับว่า ท่านเป็นผู้ทรงบุญทรงคุณ ทรงศีลทรงธรรม ทั้งปริยัติก็พร้อมในความรู้ ทั้งปฏิบัติก็พร้อม ทั้งการเผยแผ่ ก็พร้อมทั้งจริยวัตร อัตถจริยาอัตถจริยาก็พร้อม การประพฤติประโยชน์ของท่านก็มีมาก แต่ไม่ถึงขนาดหวือหวาโด่งดังตุ้มตามเหมือนใครแต่ว่างดงาม พวกเราทั้งหลายก็ได้ไป ในงานนั้นเมื่อวานนี้ก็ได้ไปกัน พระเณรรองก็ไปไม่ชีไม่ขาวก็ไป ลูกศิษย์ลูกหาอื่นๆก็ไป บางท่านก็ไปภาคเช้าบางท่านก็ไปภาคบ่าย บางท่านก็อยู่จนถึงเผาจริง เราก็ อยู่จนเผาจริงอะไรนั่นแหละ สำเร็จผลสำเร็จประโยชน์ทุกอย่างทุกประการ ก็ได้เห็นงานเห็น ความดีงามของ งานเผาศพ ครูบาอาจารย์ นี่ก็เป็นอย่างนี้แหละ ได้เอาธรรมะที่เราได้ยินได้ฟัง มาเป็นธรรมะสดสงหัวใจของเราเราจะได้ปฏิบัติ เราจะได้เห็นโทษของความเกิดแก่เจ็บตาย ความเวียนว่ายเวียนวนสุดท้ายก็เป็นอย่างนี้ เป็นแบบนี้ทั้งนั้นสังขาร เอาอะไรกับมันไม่ได้หรอก ฉะนั้นเราทั้งหลายเมื่อได้เห็นนี้แล้ว ก็จงน้อมไปสู่พระนิพพานอันเป็นเรื่อง ดับกองสังขาร ขีณาสวาจุติมันโตเตโลเกปรินิพุตาติ ผู้ใดสิ้นอาสวะผู้นั้นก็ปรินิพพานดับรอบ ไม่มีทุกข์จนทนโลกอะไรกับใครหรือที่ไหนอีกต่อไป เป็นอันวุสิตังพรหมจริยังจบไป ถ้าไม่จบเรื่องพวกนี้ก็วนเวียน เวียนวน ไปมาอยู่อย่างนั้น มีแต่ความทุกข์เดือดร้อนเผาหัวใจ ท่านผู้ดับ แล้วสิ้นแล้ว ขีณาสวาชุติมันโตเตโลเจปรินิพุตาติ ย่อมเป็นผู้สบายหายห่วง ไม่มีอะไรเป็นเครื่องกดถ่วงหัวใจเลยแม้แต่นิดเดียว ในพวกเราก็ให้ถือธรรมอันนี้ที่องค์พระพุทธเจ้าสอนเอาไว้ นี่เราไปเห็นงานเช่นนี้ ผู้มีบุญก็มีคนทำให้อย่างนี้แหละ ถ้าผู้ไม่มีบุญก็ไม่มีคนทำให้ คำว่าบุญบุญจึงสำคัญ ผู้สร้างบุญเอาไว้ สร้างวาสนาบารมีเอาไว้ ถึงนอนตายอยู่ก็มีคนกราบคนไหว้ มีคนทำให้เพราะบุญนั้นเป็นสิ่งที่เป็นอภินิหาร เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์แต่ถ้าไม่มีบุญแล้ว ถึงต้องการให้ใครทำอะไรให้ก็ไม่มีใครทำไม่มีใครสนใจ เพราะว่าไม่มีบุญเป็นเครื่องหนุน ฉะนั้นบุญกุศลจึงสำคัญ เราทั้งหลายภาคเพียร สร้างบารมีกันต่อไปได้มากได้น้อย ก็ได้สร้างอย่างพวกเราสร้างกันทุกวัน ทุกเช้าทุกสายบ่ายเย็น ได้สร้างบุญบารมีกันเสมอเสมอโดยเฉพาะ ตอนนี้มาที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน เราก็สร้างบารมีกันตลอดเวลา ในพระอาจารย์พาสร้างพาทำ พระอาจารย์พาสู้ ลูกศิษย์ก็ต้องสู้สิ พระอาจารย์พาสร้างลูกศิษย์ก็ต้องสร้างสิ พระอาจารย์พาปฏิบัติลูกศิษย์ก็ต้องปฏิบัติสิ พระอาจารย์พาสร้างให้สำเร็จ จิตใจมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวลูกศิษย์ก็ต้องเป็นอย่างเดียวกัน ตามครูตามอาจารย์ ตามให้ทันทั้งความคิดความเห็นทั้งด้านธรรมะธรรมโม ทั้งข้อประพฤติปฏิบัติต้องตามไปให้ทัน จิตใจก็ต้องฝึก ตัวเองฝึกจิตฝึกใจของตัวเองให้ทัน ให้เข้มแข็งอดทนนี่พาสร้าง พาทำ พาประพฤติปฏิบัติกุลีกุจอกันอยู่เสมอทั้งกุลีกุจอ ทั้งตะเกียกตะกายว่างั้นเถอะนะ ทั้งเอาจริงเอาจังเอาทุกลู่ทุกทาง ใส่เข้าไปให้เป็นศีลเป็นธรรม เป็นข้อประพฤติปฏิบัติ ใจของเราก็เลยเข้มเลยแข็งเลยแกร่ง ขึ้นมาหัวใจของเราก็ เป็นหัวใจที่ดีงามขึ้นมา สะอาดเกลี้ยงเกลาขึ้นมา มีสติปัญญา ในหัวจิตหัวใจขึ้นมาก็บริบูรณ์ ทั้งเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดอยู่ก็สบาย ตายก็สะดวกเพราะว่าเราได้ทำเอาไว้แล้วเราได้สร้างได้ทำได้ประพฤติปฏิบัติ เหมือนเราพาลูกศิษย์ลูกหาทำบางคนก็ตายไปก่อนเรา ล่วงไปก่อนเรา เราได้พาเขาทำแล้วเราก็สบายใจ ว่าลูกศิษย์คนนี้คนนี้เราได้สอน เราได้พาเขาทำสิ่งที่ดีเขาก็ได้ทำ แม้นเขาตายไปเขาไม่กังวลอะไร เพราะทุกคนก็ต้องตายทั้งนั้น แต่เมื่อลมหายใจยังมีอยู่ ลมหายใจยังหายใจเข้าใจออกอยู่ บุญกุศลมันก็อยู่กับลมหายใจของเรานั่นแหละ เป็นพุทโธธัมโมสังโฆอยู่ตลอด ทุกลมหายใจของเรา สร้างคุณงามความดีเป็นลมหายใจแห่งทานแห่งศีลสมาธิปัญญา วิชาวิมุตติ เนี่ยเราหายใจเข้าออกไม่ได้หายใจทิ้งนะ เป็นธรรมะเสมอเสมอ ต่อเนื่องกันไป เนี่ยพูดถึงความดีที่พาสร้างพาทำให้ทุกคนได้มีความเย็นใจและมีกำลังใจ ให้มีศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญามุ่งมั่น ปั้นแต่งบุญกุศลขึ้นมาในหัวใจของเรา ให้พูดถึงงานหลวงปู่ใหญ่นะพวกเราก็ได้ไปช่วยกันทำกัน เต็มกำลังความสามารถทุกอย่างทุกประการ ก็ถือว่าเราได้ทำสิ่งที่ควรทำ และได้ทำดีแล้ว และได้ทำสิ่งที่เหมาะที่ควรแล้ว ก็เป็นเรื่องที่น่าสาธุอนุโมทนา นี่ผู้ในท่านทั้งหลายได้ฟังนะ จากนี้ก็รับพร ตั้งใจรับพรรูปใดให้พรนิมนต์นะ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจฉิตังปริตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปูเรนตุสังกปาจันโทปรณโสยะถามณิโชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค
วินาศตุมาเตภวัตวันตราย สุขีติขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจังวุน ปัจจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอา โน สุขัง บาลัง
ยะสมิงปะเต
เสกเปติวาสังบัณฑิตจาติโย สีรวันเตสโปเจตวาสัญญเตพรหมจาริโน ยาทัตถเดวตาสุงตาสังดักขินมาดิเส ตาปูจิตาปูชยันติมานิตามานยันตินาง ตาโตนังอนุกัมปันติมาตาปุตังวะโอรสัง เดวตานุกัมปิโตโปโสสดาปัตตรานิปัสสติ ยานิทภูตานิสมาคตานิ ภูมิมานิวายานิวาอันตริเค สามเมวะภูตาสุมนาภวันตุ อาโตปิสังกันจสุนันตุปาสิตังโสภาสิตังกินจิปิโวปเนโม ปุญเยสตุปาทกรังอปาปัง ธัมมุปเดสังอนุการกานัง ตัสสมาหิภูตานิสเมตัสสัมเบ เมตังกโรธมานุสิยาประชายา ภูเตสุบารังกตปฏิกายา ดีวาจารโตจารันติเยบริง ปะการังอภิกังขมานา เตโคมนุสาตนุกานุภาวา ภูตาวิเศเสนมหิติกาจา อาดิสมานามานุเจยาตา ตาสมาหิเนรักขทะอัปปมัตตาภวะโตสัพพมังคลังราคันตุสัพพเดวตา สัมบพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเดวตา สัมบธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเดวตา สัมบสังฆา นุภาเวนะ สดาโส ติ ภาวันตุเต